ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะซึ่งในวันนี้นั้นนะคะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยเหมือนทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือท่านพลตรีหลักแก้วอมโลสถค่ะซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณจันทิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะก็ให้ของดีๆมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของธรรมบทเนี่ยก็พูดมาหลายตอนจริงๆแล้วไอ้ช่วงนี้ที่เอามาพูดคือเป็นการเลือกเฉพาะอุปมาอุปไมยที่พระเจ้าท่านสอนเวไนยสัตว์แล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังคำเปรียบเทียบเนี่ยดีทำไมดีรู้ไหมเพราะว่ามันเห็นภาพไงถ้าสอนไปเรื่อยๆโดยคนที่บัวพ้นน้ำก็ง่ายหน่อยไอ้บัวกลางๆก็เราอธิบายนิดนึงบัวเตี้ยๆก็ต้องอธิบายกันมากหน่อยนะ เพราะฉะนั้นอุปมาอุปไมยนะอาจารย์มองเห็นว่ามันมีประโยชน์เยอะแล้วปุถุชนอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยพอเห็นภาพที่ท่านบรรยายมาเราจะเข้าใจเอาวันนี้ประโยคแรกเลยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าม้าอัสดรม้าอาชาไนยจากลุ่มน้ำสินธุและพญากุญชรที่ผ่านการฝึกปรือที่ประเสริฐแต่บุคคลผู้ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นเห็นไหมกัลยาพร
ค่ะ
เห็นไหมท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนกับม้าจะเป็นม้าอัสดรม้าอาชาไนยอะไรจากลุ่มน้ำสินธุเนี่ยและพญากุญชรท่านเปรียบเทียบทั้งม้าทั้งช้างเนี่ยถ้าฝึกแล้วเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเห็นหรือยัง
ค่ะ
ที่พระเจ้าก็ขมวดตอนท้ายว่าแต่บุคคลที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่าพวกช้างพวกม้าอีกอันนี้สำคัญเพราะมนุษย์เนี่ยสมมุติว่าคนเกิดมาแล้วไม่ได้รับการฝึกเลยไม่ใช่ฝึกแบบทหารนะ คือฝึกนิสัยใจคอฝึกตัวฝึกตนฝึกเป็นคนดีฝึกอะไรต่างๆถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าคือสุดยอดแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องฝึกท่านเป็นลูกกษัตริย์ท่านก็ยังต้องฝึกยิงธนูฝึกนู่นฝึกนี่สุดท้ายก็ออกบวชก็ฝึกอีกฝึกจนกระทั่งอาจารย์ก็ไม่อยู่แล้วคือรู้หมดแล้วท่านก็เลยไปปฏิบัติเองจนกระทั่งตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดจากการฝึก นะสำคัญนะการฝึกเนี่ย มนุษย์เราทุกวันนี้มันก็มีบทให้เราเนี่ยฝึกอยู่ตลอดเวลาจริงไหมกันเนี่ยก่อน
ใช่ค่ะ
สมมติว่าทำไมต้องตื่นเช้าเอ๊ะทำไมต้องมาตรงเวลาเอ๊ะทำไมต้องมาทำงานเอ๊ะทำไมจะต้องแต่งตัวอย่างนี้ทำไมต้องเอาเสื้อไว้ในกางเกงหรือเอากางเกงออกนอกเสื้ออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นี่มันก็เป็นการฝึกในชีวิตประจำวันแต่ฝึกความหมายในพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือการฝึกจิตฝึกใจฝึกร่างกายนี่ก็ตัวไปเราก็รู้แล้วฝึกนะออกกำลังกายเล่นท่านู้นท่านี้เล่นโยคะแต่ฝึกจิตฝึกใจนี่แหละที่ทำให้คนเนี่ยแตกต่างกันนะแตกต่างกันยังไงเพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาถ้าไม่ฝึกเลยเนี่ยการเอยบอลรู้ไหมว่าเขาทดลองคนป่าที่เกิดมาแล้วปล่อยไว้อยู่ในป่าให้ลิงเลี้ยงช้างเลี้ยงเนี่ย เด็กพวกนี้ก็พูดไม่ได้เลยอย่างเรื่องอัมลากัมมาลาของอินเดียก็อยู่ในป่าเขาจะกินเขาก็ต้องกินแบบสัตว์ป่าเขาจะมากินอย่างมนุษย์ไม่ได้แม้จะเกิดเป็นมนุษย์แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกมันก็เหมือนสัตว์ป่านั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าแต่ละครอบครัวในสังคมเราเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเขาบางคนพ่อแม่เขาฝึกมาอย่างนั้นพอเกิดมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีโอ้ไข่ในหินเลยเขาก็อ่อนแอแต่สมมุติว่าฝึกดีเอาให้รับผิดชอบหน้าที่กวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้รู้จักทำงานเล็กๆน้อยๆช่วยพ่อช่วยแม่โตขึ้นเขาก็เป็นคนดีเพราะว่าพ่อแม่เขาฝึกถ้าไม่ฝึกก็จะไม่ได้มนุษย์เนี่ยต่างจากสัตว์ตรงนี้แหละตรงที่เราฝึกได้แต่สัตว์เนี่ยสัญญาพรว่าสัตว์มันฝึกได้ไหมไม่ได้ทำไมไม่ได้เพราะว่าสัตว์เนี่ยมันเกิดมายังไงเสือสิงห์กระทิงแรดมันก็เป็นของมันอย่างนั้นมันไม่สามารถมาเดินมาพูดมาคุยมาสร้างนวัตกรรมได้แต่ที่สัตว์มันฝึกได้ลิงเล่นละครได้ช้างเตะฟุตบอลได้เพราะอะไรเพราะคนไปฝึกให้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคนไม่ฝึกธรรมชาติช้างลิงมันจะมากินโต๊ะจีนลิงหรืออะไรไม่ได้หรอก
ค่ะ
มันก็จะกินผลหมากรากไม้ในป่าของมันนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะเพราะเราเรียนหนังสือเนี่ยก็เป็นการฝึกตัวหนึ่งการทำงานออกหลังจากจบแล้วก็เป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งนะฝึกที่จะต้องรับคำสั่งเจ้านายฝึกที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านายฝึกที่จะเป็นเจ้านายเองฝึกที่จะเป็นผู้นำฝึกที่จะเป็นหัวหน้าเขาฝึกตรงนั้นแหละถ้าไม่ฝึกนี่ไงผู้เจ้าบอกไม่ฝึกมันก็ไม่เป็นสัตว์ประเสริฐมนุษย์เองก็จะเหมือนเดรัจฉานเดรัจฉานแปลว่าผู้ที่เจริญทางขวางแต่มนุษย์เนี่ยมนะบวกอุตสาหผู้ที่เจริญในทางสูง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะบอกช้างม้าถึงจะฝึกแล้วเป็นสัตว์ที่ใช้การได้ก็ดีแต่ว่ามนุษย์ประเสริฐกว่าเมื่อฝึกแล้วเนี่ยมนุษย์จะประเสริฐกว่าสัตว์เพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เนี่ย สามารถฝึกจนกระทั่งเป็นโสดาบันได้ สกิทาคามีได้อนาคามีจนเป็นพระอรหัตผลก็ได้แต่สัตว์เดรัจฉานต่อให้เป็นพญานาค100 ตัว 1,000 ตัวก็ทำไม่ได้ ก็กำเนียพรดูสินาคจะบวชยังบวชไม่ได้เลยจริงป่ะ
ค่ะ
แต่ที่เราเรียกว่าบวชนาคจริงนาคไม่ได้บวชหรอกเพราะนาคบวชก็ต้องใส่ผ้าเหลืองนาคแค่ใส่ชุดขาวใช่ไหม ผู้ชายก็ใส่ชุดขาวพอโกนหัวพอเข้าโบสถ์ออกมากลายเป็นชุดเหลืองแล้วพอนาคก็ขอนิดนึงนาคยังเป็นสัตว์ไงอะไรก็เป็นสัตว์มันก็ยังเป็นภพภูมิของมันเพราะนั้นภพภูมิมนุษย์เนี่ยตัวภูมิใจเถอะทำอะไรได้เยอะแยะร้อยแปดพันประการไม่เลือกชั้นวรรณะสามารถที่จะฝึกแล้วก็เปลี่ยนภพภูมิตัวเองได้นี่ก็เป็นอุปมาอุปไมยแรกวันนี้อีกสักบทหนึ่งอุปมาอุปไมยที่พระเจ้าตรัสสอนท่านบอกว่าอย่าดูถูกความชั่วเล็กน้อยว่าจักไม่สนองผลน้ำตกจากเวหาทีละหยาดยังเต็มตุ่มได้คนพาลทำความชั่วทีละเล็กทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยความชั่วได้เช่นเดียวกันเห็นไหมกันเนี้ยก่อนคือเวลาเราผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเราก็มักจะว่าไม่เป็นไรหรอกนะลูกมันไปขโมยของมานิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกหนักลูกก็ขโมยของใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดก็เป็นขุนโจรเป็นมหาโจรในที่สุดก็เอาไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกอย่าดูถูกความชั่วไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยว่าไม่มีผล เพราะอะไรรู้ไหมกันเนี้ยเพราะทำบ่อยๆเนี่ยมันจะติดไหมติดมันก็ติดมันก็เลิกยากเหมือนกันที่บ่อยถึงคนดูดบุหรี่ไหม
ค่ะ
ตอนแรกก็ดูดทีละนิดดูดไปเรื่อยๆและระยะยาวมีใครเลิกได้บ้างน้อยนะท
น้อี่ยค่ะ
จะเลิก
ใช่ค่ะ
ติดเหล้าก็เหมือนกันเนี่ยแหละติดเหล้าติดบุหรี่เพราะ
ค่ะ
เราก็มีลูกน้องเยอะแล้วก็ไปเอาเยอะ <laughs> พอบอกมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเขาจะมาทางนั้นเนี่ยเห็นไหมคือเราดูถูกว่ามันนิดหน่อยไม่เป็นไรรับบุหรี่ตัวสองตัวแต่พอดูแล้วมันติดหรือการพนันเนี่ยเวลาเราเล่นมันก็ติดคนแทงหวยเอาไปตรงการพนันว่าเอาการพนันถูกกฎหมายนะหวยเนี่ยสังเกตไหมพอหวยนั่นแล้วใกล้จะลุ้นละเลขอะไรต่ออะไรเอาละไปจ้องที่จะเล่นอยากรวยเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่าดูถูกความชั่วเล็กน้อยว่าจะไม่สนองผลโดยเฉพาะเด็กๆเด็กๆเนี่ยถ้าผิดพลาดพ่อแม่ต้องเตือนทันทีเลยนะสมัยก่อนท่านเบื้องจือนี่ก็ลองจากขงจื้อตอนเป็นเด็กหนีเรียนคือเรียนไม่รู้เรื่องก็หนีเรียนแม่กำลังทอผ้าอยู่เอากรรไกรตัดผ้าเลยทิ้งไปเลยเบื้องจือบอกเอาแม่ตัดทำไมบอกก็เหมือนเจ้าเนี่ยเรียนยังไม่จบเรียนแล้วหนีเรียนเนี่ยมันก็เหมือนผ้าที่กำลังจะทอเนี่ยมันใกล้จะเสร็จแล้วมันก็ตัดซะเลยก็หนีเรียนมันก็ไม่สำเร็จผ้าเนี่ยพอตัดแล้วมันก็เสียหายนั่นแหละในที่สุดท่านยังกลับไปเรียนแล้วต่อมาท่านก็เป็นปราชญ์เอกคนหนึ่งของจีนเขาเนี่ยไอ้ความชั่วเล็กๆน้อยๆหรือไม่ดีเนี่ยหรือมันมีข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของจีนนั่นแหละนะ เขาไป รับราชการเป็นผู้ว่าเป็นอะไรต่ออะไรต่างเงินเดือนก็ธรรมดาวันดีคืนดีก็เอาทองคำมาฝากแม่หลายแท่งเลย แม่ก็สงสัยว่าเองรับราชการมาตั้งนานไม่เห็นมีเงินมีทองวันนี้ได้ไปเอามาเยอะแยะ
ค่ะ
เองไปโกงเขามาใช่ไหมเองไปคอร์รัปชันเขามาโอ้โหลูกก็รู้เลยว่าแม่รู้ได้ยังไงก็เลยยอมรับแม่บอกมึงเอาไปคืนเขาซะแล้วไปลาออกจากฮ่องเต้ด้วยว่าผิดไปแล้วนี่จะมีแม่คนไหนเป็นอย่างนี้บ้างอะกันเรียบอดเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกแม่แห่งชาติเลยในที่สุดลูกก็เอาไปคืนแล้วก็ไปลาออกจากฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้เห็นว่า เจ้านี่สำนึกผิดแล้วก็ให้อภัยจากนั้นมาก็ไม่แตะต้องเงินที่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมเลยเรียกเนี่ยไอ้ความชั่วเล็กน้อยเนี่ยเรามองข้ามไม่ได้เด็กพูดผิดเด็กทำพลาดทำผิดนิดหน่อยต้องเตือน การตีการว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยไม่ใช่ผิดถ้าไม่ตักเตือนเด็กมันจะไปรู้ได้ยังไงอะไรผิดอะไรถูกใช่ไหมกันเดียวก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ความชั่วเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญนักเพราะว่ามันเหมือนน้ำที่หยดมาจากบนฟ้าทีละนิดทีละนิดนะน้ำฝนน้ำอะไรก็แล้วแต่มันยังเต็มตุ่มได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือยาหยอดตาที่เราเห็นว่าขวด โตๆเลยพอหยอดทุกวันมันก็หมดได้เหมือนกัน เนี่ยพระเจ้าท่านก็เปรียบอุปมาอุปไมยทำให้เห็นภาพของการ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ย ได้ชัดเจนนะ คนพาลทำชั่วทีละน้อยทีเล็กน้อย ย่อมเต็มด้วยความชั่วเนี่ยจริงๆใช่ไหมกลับกันถ้าเราทำแต่ความดีไอ้ความดีมันก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันแม้มันจะไม่เห็นวันนี้พรุ่งนี้แต่วันหนึ่งมันจะเห็น เหมือนอาจารย์ชอบเขียนหนังสือก็เขียนทีละเล่ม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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอหลายสิบปีมันก็เยอะขึ้นเนี่ยหลักการง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ทำเลยมันก็ไม่ได้อะไร เราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป คืออย่าไปมองภาพใหญ่ทีเดียวโอ้โหจะขึ้นเขาเอเวอเรสต์แล้วไปครั้งเดียวแล้วจบมันไม่จบผิดพลาดต้องกลับมาแก้ไขแก้ตัวบางคนเป็นสิบสิบรอบกว่าจะขึ้นถึงยอดเขาได้ เหมือนกันเนี่ย เราทำงานเราก็ต้องค่อยๆไต่ ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ อีกสักบทหนึ่ง อันนี้ พระพุทโธทรงตรัสว่าไฟจากคลองแผ่นดินนี้ พร้อมทั้งยมโลกและเทวโลก ใครจะเลือกเฟ้นพระธรรมบท ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนนายมาลาการผู้ชาญฉลาด เลือกเก็บดอกไม้ เห็นไหมกระเดียก่อน
ค่ะ
อะไรอยู่ ใครจะครองแผ่นดินพร้อมทั้งยมโลก ยมโลกคืออะไร คือท่านยมไงข้างล่างไง พวกพิภพมัจจุราชไงใช่ไหม พวกทุคติภูมิยมโลกและเทวโลก เทวะก็คือเทวดาโลกของชั้นเทวดา ก็มีอยู่6ชั้น ส่วนไอ้ยมโลกก็มีอยู่4ชั้น เปรตสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเนี่ย แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่า ใครจักเลือกเป็นพระธรรมบทเนี่ยสำคัญธรรมบทก็นี่แหละที่กำลังกล่าวอยู่เนี่ย เป็นคำสอนสั้นๆของพระพุทธเจ้า ใครจะเลือกเป็นธรรมบทที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนในมาลาการผู้ชาญฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ เนี่ยก็ยังเปรียบเทียบอีกว่าการเลือกพระธรรมบทเอามาปฏิบัติเนี่ย ถ้าไม่เลือกเนี่ยโอ้โหการเทียบก่อนคำสอนพระเจ้ามีเท่าไหร่ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยเยอะไหม
เยอะมาก ใช่ค่ะเยอะค่ะ
จำกันไม่ถูกเลย <laughs> ทีนี้ พระเจ้าบอกว่า ทรงแสดงไว้ดีแล้วเหมือนนายมาลาการผู้ชาญฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ นายมาลาการก็คือพวกช่างร้อยพวงมาลัย
ค่ะ
ช่างร้อยดอกไม้เห็นไหมเราจะเห็นแน่ดอกไม้สวยๆมุทกัญญาพรไม่มีเซนส์ไม่มีประสบการณ์เนี่ยให้ดอกไม้มาเข่งหนึ่งเนี่ยและให้ร้อยพวงมาลัยสัก10 พวงเนี่ยก็ยากแหละจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
คนไม่เป็นเนี่ยอย่างอาจารย์ให้ร้อยพวงมาลัยก็ไม่ได้แต่ถ้านายมาลาการจริงๆเนี่ยเขาเก่ง
ค่ะ
ก็เหมือนอาจารย์เคยคุยกับอาจารย์คำนวณตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านเป็นนักวาดรูปพระพุทธเจ้า นะท่านหยิบภูกันมาขึ้นมาสีเสือเนี่ยท่านรู้หมดเลยและจะต้องเอาสีอะไรจะผสมยังไงรูปพระพุทธเจ้าที่อาจารย์คำนวณว่าจึงมีชีวิตไง
ค่ะ
มีชีวิตน่ากราบน่าไหว้ทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าจะบอกว่าให้เลือกธรรมบทเหมือนนายมาลาการ ผู้ชาญฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ ก็ต้องเลือกมาเป็นดอกไม้ชั้นดี เอาไม่ต้องเอาในมาลาการเลือกดอกไม้หรอกตอนนี้พอเคยกินราดหน้าไหมล่ะ
เคยค่ะ
ราดหน้ามันก็ต้องเลือกใช่ไหมเลือกเส้นเลือกหมูเลือกคะน้าเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรราดหน้าทะเล เขาก็ต้องเลือกไอ้พวกกุ้งหอยปูปลาที่มันสดๆแล้วก็ใส่
ใช่ค่ะ
เครื่องประกอบที่มันดีเหมือนกัน นายมาลาการกับไอ้ คนที่อยู่หน้าเตาไฟทอดไอ้ ผัดราดหน้าให้เรากินหรือผัดหอยทอดผัดไทยเหมือนกันหมดอ่ะถ้าคนไม่เป็นมันก็เก้เก้กังๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ฉลาดไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเหมือนกันเนี่ยผู้เจ้าท่านเปรียบเทียบไว้ชัดเจน นายมาลาการผู้ชาญฉลาดเลือกเก็บดอกไม้ก็เหมือนเราอ่ะเราอยู่บนโลกเนี้ยเราเลือกนะ ไม่ใช่ไม่เลือกนะทุกวันเนี้ย
ค่ะ
เราเลือกที่จะทำความดีหรือความอยู่เฉยๆหรือความชั่ว เราเป็นผู้เลือกไม่มีใครเลือกให้เราหรอก สมมติมีคนมาบอกเฮ้ยกัญญาพรเฮ้ยยาบ้านี่จะกินเข้าไปแล้วมึงสู้ซ่าแล้วมีกำลังเยอะ กัญญาพรก็ไปกินเข้าไปติดเลยเราเลือกอะเห็นยัง
ค่ะ
แต่ถ้าเขาบอกแล้วเราไม่ชอบอะเฮ้ยไม่เอายาบ้ามันผิดกฎหมายกินแล้วเดี๋ยวสมองเสื่อมหรืออะไรต่างเนี้ยเดี๋ยวโดดตึกตายกูเห็นตาลายอะไรต่างก็ไม่เอาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญนะ โดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยพ่อแม่ต้องประกบเขาให้ดีนะปัจจุบันเพราะสื่อมันหลากหลายเดี๋ยวเขาก็จะไปทางที่เขาอยากไปเหมือนแม่น้ำอ่ะมันจะไหลไปเมื่อ เขาไม่ได้ขุดคลองให้ไปอ่ะแต่ถ้าขุดคลองให้ไปเขาก็จะไหลไปตามลำคลอง คนโบราณเนี่ยบอกว่าทำอะไรก็ต้องให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเห็นไหมยัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกใครจะครองแผ่นดินพร้อมทั้งยมโลกและเทวโลกใครจะเลือกเป็นพระธรรมบท ที่ทรงแสดงไว้แล้วเหมือนในมาลาการ ผู้ชาญฉลาดเลือกเก็บดอกไม้สำคัญมากอันเนี้ย สำคัญยังไงเพราะเราเป็นผู้เลือกเก็บ เมื่อเลือกเก็บแล้วเลือกร้อยแล้วเลือกปฏิบัติเราได้ข้อมูลดีๆเราก็เอามาแบ่งปันกัน เราได้ข้อมูลไม่ดีเราก็บอกว่าเตือนสติว่าไม่ดีเดี๋ยวนี้มันในไลน์ในโซเชียลมันก็มีเยอะมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมกับเนี่ยก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเรารู้จักอย่างอาจารย์อ่านเนี่ยแต่ละคนส่งมาเนี่ยเราก็รู้แล้วไอ้ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยก็เอาเก็บไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรแต่บางคนก็ไปเอาคลิปดีๆมาก็ต้อง save เก็บเอาไว้ดูไม่ได้เอาไปทำอะไรเอาไว้ดูไว้ศึกษาเพราะมันทำคลิปได้ไงมันต้องมีสมองมีสติมีปัญญาแล้วโดยเฉพาะคลิปดีๆทั้งหลายเนี่ยก็เหมือนรายการเราที่จัดอยู่เนี่ยกัญญาพรอาจารย์หลักแก้วเนี่ย พอเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปทำเป็น YouTube ให้คนได้ดูมันก็ได้ประโยชน์อีกต่ออาจารย์ทำเรื่องประวัติศาสตร์ก็เล่าเรื่องมือขวามหาราชบางพระราชมนูเจ้าพญาโกษาเหล็กเสียราชเดโช พอเล่าเสร็จแล้วก็ไปลงเสียงเล่าเสร็จก็ไปใส่ดนตรีใส่อะไรต่างๆให้คนได้ดูได้ฟังเนี่ยมันเลือกได้ ชีวิตเนี่ยเราเลือกได้ถ้าเราไม่เลือกกันเนี้ยพอเราก็จะถูกเลือก <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็จะถูกเขาเลือกสมมติว่ากันเนี้ยพอขี้เกียจทำงานไม่อยากทำงาน นอนตื่นสายอายทำกินหมิ่นเงินน้อยรอคอยว่าเขาก็เลือก กันเนี้ยพอไปอยู่อีกหลุมหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มันไม่ควรจะทำงานตรงนี้เขาก็เลือกเหมือนกัน แต่ถ้าเราเลือกที่จะขยันทำคุณงามความดีมาแต่เช้า ไม่ผิดกฎกติกามารยาททำงานมีมรรคมีผลเขาก็เลือกอีกอ่ะให้กัญญาพรเป็นพันตรีพันโทพันเอกไปเรื่อยๆยศมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมกัญญาพร
ใช่ค่ะ
นี่แหละอาจารย์ที่บอกว่านี่คือธรรมบทที่มันมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะอีกสักบทหนึ่งคงเป็นสุดท้ายแล้ววันนี้นะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตายก็ควรสร้างบุญกุศลไว้ให้มากเหมือนในมาลาการร้อยพวงมาลัยเป็นจำนวนมากจากกองดอกไม้คล้ายกันเมื่อกี้ แต่ทีนี้อันนี้ต่างจากเมื่อกี้หน่อยหนึ่งคือพระพุทธเจ้าบอกเกิดมาแล้วจะต้องตายนิดเดียวนะ มันเกิดมาก็คือมีสตาร์ทก็มี stop อ่ะ ง่ายๆเกิดแล้วต้องตายมีใครไม่ตายไหมกันเนี่ยพอ
ไม่มีค่ะ
กันเนี่ยพอจะอยู่สัก500 ปีก็ได้อ่ะแต่ก็ต้องตายแต่ตั้งแต่เกิดโลกมาเนี่ยมีใครอยู่500 ปีไหมไม่มีอย่างเก่งก็100 จริงป่ะ
ค่ะ
100ก็เยอะแล้ว ส่วนมากก็40 50 60ก็ไปกันแล้ว พระเจ้าบอกเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตายก็ควรสร้างบุญกุศลไว้ให้มาก ทำไมให้สร้างบุญกุศลรู้ไหมกันเนี่ยบอกเพราะว่าไอ้บุญกุศลเนี่ยมันจะติดตัวเราไปในภพภูมิต่อไป แต่ถ้าเราไม่มีบุญกุศล เหมือนกันเรียพอจะขึ้นเครื่องบินแล้วยังไม่มีตั๋วไม่มีตังค์ซื้อตั๋วจะไปได้ไหมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยมันจะมีเงาตามตัวเราไปสองเงา
ค่ะ
คือบุญกุศลกับบาป
ใช่ค่ะ
บุญกับบาปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กัญญาพรอยากให้บุญหรือบาปติดตามเราไปล่ะ
อยากได้บุญติดตามไปค่ะ
เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยไปซื้อไม่ได้ขายก็ไม่ได้
ต้องทำเองค่ะ
ทำเองบุญกุศลนี่ต้องทำเองพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วบุญกุศลที่เราจะทำก็คือทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาก็พูดไป3 ข้อ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ทางเกจิก็มาขยายเป็น10 ข้อนะเป็น
ค่ะ
ฟังทำตามการเผื่อแผ่แบ่งปันหรืออะไรต่างๆเนี่ยขยายช่วยเหลือหรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนหรืออนุโมทนาบุญเขาไปทำบุญจากวัดกลับมาอนุโมทนาด้วยก็ได้บุญ
ค่ะ
แต่มันได้น้อยกว่าทานศีลภาวนาตรงๆเลย
ค่ะ
ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยก็คือบุญกุศล คือพระเจ้าบอกให้ทำไว้มากเหมือนนายมาลาการร้อยพวงมาลัยจำนวนมาก จากกองดอกไม้เห็นหรือยัง เพราะเรามีบุญกุศลมากเราก็ได้ภพภูมิที่ ดีขึ้นไหมดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเรามีบาปเยอะบุญน้อยเป็นยังไง
ต้องไปชดใช้ค่ะ
เอาง่ายๆอย่างเงี้ยนางมาริกาเนี่ย เป็น มเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล
ค่ะ
โกหกผัวนิดเดียวโกหกพระเจ้าแผ่นดินนิดเดียว ทั้งตกนรกแล้ว7 วันเลยคิดดูดิ แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าโกหกผัวเยอะๆนี่เป็นไงโอ้โหลงนรกกันเป็นเดือนเป็นปีเลยมั้ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นางมาริกาเนี่ยตอนสวรรคตแล้วเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศล เจอพระพุทธเจ้าก็ลืมทุกที จริงๆพระพุทธเจ้าสะกดไว้ <laughs> ว่าอย่าเพิ่งถามตอนนี้พอพ้น7 วันแล้วก็ถามพระพุทธเจ้าว่านางมาริกาเนี่ยตายแล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหน พระเจ้าถึงบอกว่านู่นไปบนสวรรค์แล้วก็ก็ท่านก็ดีใจ คือหมด7 วันแล้วก็ขึ้นสวรรค์แล้วเพราะก็ทำบุญมาตลอดชีวิต อเมริกาก็ทำมาเยอะแต่เวลาผิดพลาดนิดเดียวบุญก็บุญบาปก็บาปใช่ไหมกันเนี่ยพอ
ค่ะ
มันไม่ผสมผสานอะไรกันหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมบทเล็กๆน้อยๆจริงๆมันไม่เล็กไม่น้อยถ้าน้อมนำไปปฏิบัติ มันก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในสังคมเรานะอันนี้ก็ฝากไปแค่นี้วันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมบทนะคะให้เราได้รับฟังกันนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังนะคะรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ค่ะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านนะคะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน 45 อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร 10 อัตรา และนายทหารประทวน 35 อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่น ๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 จนถึง 11 มกราคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร 063 083 3267 และ 063 074 7237 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย